สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องของโปรแกรม REBORN ว่าคำว่า REBORN แปลว่าอะไรนะคะ จริงๆแล้วอะค่ะ กล่องนี้ไม่ใช่อะไร มันคือกล่องสุขภาพนะคะ และมันคือกล่องที่ทำให้เพื่อนๆทุกๆคนได้โภชนาการที่สมบูรณ์แบบค่ะ แล้วเราจะเอาโภชนาการที่สมบูรณ์แบบไปทำไม เอาจริงๆ คงไม่มีใครปฏิเสธนะคะว่าอยากที่จะสุขภาพดี แล้วก็อยากที่จะมีรูปร่างที่ดี แต่การที่จะได้รูปร่างที่ดีอะค่ะ หลายคนไปโฟกัสในเรื่องของการลดน้ำหนัก แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยค่ะ ถ้าเราอยากที่จะมีสุขภาพที่ดี มีรูปร่างที่ดีนะคะ เราจะต้องโฟกัสในเรื่องของการลดไขมันค่ะ แล้วเราจะลดไขมันออกจากร่างกายได้ยังไงคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดอะค่ะ ก็คือเราจะต้องเทรนร่างกายของเราให้เรียนรู้การใช้ไขมันส่วนเกินที่มีอยู่ การที่จะทำให้ร่างกายใช้ไขมันส่วนเกินที่มีอยู่นั้นนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราจะต้องให้สารอาหารที่ครบแก่ร่างกาย สารอาหารมีมากมาย แต่เราต้องให้ครบ และสารอาหารที่เราไม่ควรเอาเข้าร่างกาย เราก็ควรที่จะต้องบล็อกมันไม่ให้มันเข้าสู่ร่างกายนั่นเองค่ะ เรามาดูกันว่าโปรแกรม REBORN จะช่วยเราได้ยังไงบ้าง ในทุกๆวันนะคะ เราจะต้องทานโปรตีนให้ถึงอย่างน้อยๆ หนึ่งถึงสอง กรัมต่อน้ำหนักตัว โดยเฉลี่ยนะคะ ควรที่จะเป็นประมาณ หนึ่งจุดห้า กรัมต่อน้ำหนักตัว แต่พอเรามาคำนวณแล้วอะค่ะ เรารู้ได้เลยว่าการทานอาหารปกติ โดยเฉพาะอาหารตามสั่ง ถ้าเราไม่โฟกัสนะคะ การทานโปรตีนจะเป็นไปได้ยากมากเลย เพราะฉะนั้นในโปรแกรม REBORN เราจะมีตัวโปรตีนอยู่สองตัวให้เลือก เราสามารถทานทั้งสองตัวได้ด้วยนะคะ โปรตีนตัวแรกเราจะเรียกมันว่า Nutri Pro เป็นโปรตีนสกัดจากถั่วเหลืองที่เป็น non จี เอ็ม โอ มีคอลลาเจนจากปลาที่ช่วยในเรื่องของผิวพรรณ และยังมีเบต้าคูแคนที่ช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างเม็ดเลือดขาวด้วย หนึ่งซองอันนี้นะคะ จะสามารถทำให้เพื่อนๆได้โปรตีนถึง สิบ กรัม ส่วนตัวนี้จะเรียกว่าเวย์โปรตีน จะเป็นเวย์ที่สกัดจากนมวัว ใครก็ตามที่แพ้นมวัว บอกได้เลยค่ะว่าจะต้องยิ้มแน่นอน เพราะมีแลคโตสที่ต่ำมากๆ และยังไม่มีน้ำตาลด้วย ทานตัวนี้จะสามารถทำให้เราได้โปรตีนถึง ยี่สิบห้า กรัม โดยไม่มีน้ำตาลเข้าร่างกายเลย ถ้าเราทานโปรตีนตามโปรแกรม REBORN เราจะได้โปรตีนตั้งแต่ สี่สิบห้า กรัม จนถึง ห้าสิบ กรัม เพราะฉะนั้นการที่ทำให้เราได้โควต้าโปรตีนครบตามที่ร่างกายต้องการจะสามารถเป็นไปได้ง่ายเลยค่ะ นอกจากตัวโปรตีนแล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญต่อมาคือเรื่องของการได้ไขมันดี แล้วเราจะได้ไขมันดีได้ยังไงคะ ในตัวโปรแกรมจะมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่เรียกว่า ออไรซ่า เป็นสารสกัดจากน้ำมันรำข้าว ตัวนี้นะคะ เรานำเข้าน้ำมันรำข้าวจากญี่ปุ่น และยังมีโคคิวเทน ที่ช่วยในเรื่องของการให้พลังงานแก่เซลล์ ทานตอนเช้า ทานตอนเย็น เสมือนกับเราได้สารอาหาร ซึ่งคือกรดไขมันดีนั่นเอง โปรตีนไปแล้วนะคะ ไขมันดี แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ร่างกายของเพื่อนๆโดยส่วนใหญ่ขาด แล้วก็ทานกันไม่ค่อยครบ นั่นคือเรื่องของวิตามินและแร่ธาตุ วิตามินและแร่ธาตุตัวนี้นะคะ จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเสมือนกับทานผักถึง หนึ่งกิโลครบห้าสี ในหนึ่งซองจะมีอยู่สามเม็ด เม็ดหนึ่งคือผักห้าสี อีกเม็ดหนึ่งคือวิตามินครบถ้วน และอีกเม็ดหนึ่งคือแร่ธาตุ การที่เราได้วิตามินและแร่ธาตุไม่ครบถ้วนนี่แหละค่ะ คือปัญหาที่ทำให้ร่างกายเผาไขมันไม่ได้ พอเราทานผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่านิวเทรียมตัวนี้เช้าและเย็นจะสามารถทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่ครบและเผาไขมันได้แน่นอน เอาละค่ะ โปรตีนแล้วนะคะ ไขมัน วิตามินและแร่ธาตุ สิ่งหนึ่งเลยที่เราไม่ควรที่จะกินเกินให้กับร่างกาย เพราะร่างกายจะเอาไปผลิตไขมันนะคะ นั่นก็คือแป้งแล้วจะทำยังไงล่ะ ที่จะทำให้เราอ่ะไม่ได้รับแป้งมากเกินไป เราเลยมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวบล็อกไขมันและบล็อกแป้ง เรียกว่า เอสเฟโรซา เราทานตัวนี้นะคะ สามสิบ นาทีก่อนมื้ออาหาร จะทำให้เราเนี่ยสามารถบล็อกแป้ง บล็อกไขมัน และยังสามารถ burn ไขมันเก่าออกได้ด้วย ตัวนี้หนึ่งกล่องจะมีอยู่ สามสิบ เม็ด เราสามารถทานได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง เม็ดต่อมื้อเลยค่ะ อ่า มาทวนกันอีกทีนะคะ โปรตีน ไขมัน วิตามิน แร่ธาตุ และยังมีตัวบล็อกแป้ง แล้วเรายังต้องการอะไรอีกล่ะ ในการช่วยให้เราเผาไขมันได้ สิ่งที่เราต้องการเลยนะคะ ก็คือตัวที่ช่วยในเรื่องของการล้างลำไส้ค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะเวลาเราทานอาหารเข้าไปในบางครั้งมีไขมันส่วนเกิน ถ้าเรามีตัวไฟเบอร์ และมีตัวที่ช่วยทำให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารที่มีประโยชน์ได้ ก็จะสามารถทำให้เราเผาไขมันได้ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เราจะทานตอนกลางคืน เรียกว่าโฟลค่ะ จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้เรา จะเป็นตัวไฟเบอร์ที่ช่วยโอบอุ้มไขมันและสารพิษให้ขจัดออกจากร่างกาย และจะเป็นตัวที่ทำความสะอาดลำไส้เพื่อให้ร่างกายสามารถนำสารอาหารที่ดีดูดซึมเข้าสู่เซลล์ ให้เซลล์ได้รับสารอาหารและเผาไขมันออกมา ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เราจะทานก่อนนอนคืนละหนึ่งซอง นอกจากนั้นตอนกลางคืนนะคะ เรายังมีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยทำให้ทุกคนหลับลึกและร่างกายสามารถผลิตโกรทฮอร์โมนได้เองโดยธรรมชาติ สิ่งนี้จะเรียกว่าไอเดียค่ะ เราทานผลิตภัณฑ์ไอเดียก่อนนอนจะทำให้เราหลับสบายมาก ใครที่มีปัญหาเรื่องของการนอนรับรองได้ว่าตัวนี้เราจะชอบมากๆเลย โปรแกรม REBORN ถ้าเราทานแบบนี้เช้า กลางวัน เย็น และก่อนนอน และเลือกทานมื้ออาหารที่ดี รับรองได้ค่ะ เพื่อนๆจะได้น้ำหนักผ่านการลดไขมันที่มีประสิทธิภาพ และสุขภาพที่ดีแน่นอน สุดท้ายนะคะ นุ่นมีอีกสองผลิตภัณฑ์ที่ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในโปรแกรม REBORN แต่นุ่นเชียร์สุดๆเลยค่ะถ้าใครก็ตามที่มีไขมันส่วนเกินเยอะแล้วก็เป็นคนที่ชอบออกกำลังกายอยากที่จะได้พลังเยอะๆเวลาที่เราออกกำลังกายนุ่นจะแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Fat Burn ค่ะตัว S f e r o s a จะเป็นตัวที่บล็อกของใหม่ไม่ให้เข้าตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่เร่งการเผาผลาญให้ของเก่าออกได้อย่างรวดเร็วเราทานตอนเช้าสองเม็ดจะทำให้เราสามารถเบิร์นไขมันได้ตลอดทั้งวันและถ้าใครออกกำลังกายเราก็จะสามารถทานก่อนออกกำลังกายที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถออกกำลังกายได้เยอะขึ้นด้วยตัวนี้นุ่นแนะนำมากๆเลยค่ะแต่มีอีกหนึ่งตัวนะคะที่นุ่นแนะนำสุดๆเลยนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าอัลคาเทียมทำไมนุ่นถึงแนะนำตัวนี้ต้องพูดเลยค่ะว่ากรดไขมันในร่างกายถ้าเกิดสมมุติว่าเราต้องการสิ่งที่ร่างกายผลิตเองไม่ได้มันจะมีกรดไขมันที่ชื่อว่าโอเมก้าสามซึ่งจะได้จากน้ำมันปลาอัลคาเทียมตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์น้ำมันปลาที่ดีมากๆเพราะเข้มข้นไปด้วย ดี เอช เอ ดี เอช เอ คือสารที่ร่างกายต้องการมากๆในเรื่องของการที่ทำให้สมองฟังก์ชันได้ดีและยังช่วยในเรื่องของการเผาไขมันได้ด้วยถ้าใครอยากจะเผาไขมันโดยผลิตภัณฑ์อัลคาเทียมนุ่นแนะนำให้ทานตอนกลางคืนหรือพร้อมกับมื้อเย็นจะทำให้เราเผาไขมันในระหว่างที่เรานอนได้สุดท้ายแล้วนะคะอย่างที่นุ่นบอกโปรแกรม REBORN จะสามารถทำให้เราได้สารอาหารที่สมบูรณ์และครบถ้วนและไม่เอาของที่ไม่ดีเข้าร่างกายในระหว่างที่ทำให้เราสุขภาพดีเผาไขมันนุ่นบอกเลยค่ะการที่ทานสารอาหารให้ครบคลีนและไม่มีสารพิษเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆถ้าใครก็ตามรู้สึกว่าโปรแกรมนี้น่าสนใจและอยากที่จะศึกษาเชิงลึกเข้าใจหลักการทำงานของร่างกายเข้าใจในเชิงลึกว่าร่างกายเผาไขมันอย่างไรนุ่นเชิญชวนให้ดูคลิปที่เกี่ยวกับโภชนาการที่นุ่นเป็นคนพูดเองเป็นการให้ความรู้ยาวๆเลยนะคะว่าร่างกายทำงานยังไงและทำไมโปรแกรม REBORN ถึงจะช่วยดูแลสุขภาพให้กับเพื่อนๆและลดไขมันได้โดยไม่กลับมาโยโย่อีกแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ